สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจันเจ้า Channel นะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม Among Us กันค่ะ ก็จะเข้าไปเลยนะคะ กดเลยค่ะ โหมดนี้เลย เอาโหมดที่สองนะคะ นี่ไง นี่เลย แมปอันนี้สวยมากเลยนะคะทุกคน คือตอนยังเด็กพี่ชอบมากเลย นี่นะคะพี่เป็นหมอ คนที่ชอบ ทำคิ้วน่ากลัว นี่ก็ เอา อันนี้ละกัน เป็นหมอคนแก่ไง นี่เป็นช่วงโควิดก็เอา ปิดแมสบ้างใช่ไหมคะแม่
เปิดกล้องสิ เห็นหน้าเจ้าของพอดี
เปิดกล้องไหม เปิดกล้องยังไงอะเนี่ย
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่กดไฟให้
อืม สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี อุ้ย นี่ เป็นเป็นครูเมดค่ะทุกคนลูกเรือนั่นเอง เออเคสอยู่นี้ เคส
ถ้างั้นก็เอากล้องมาไว้ตรงนี้
ค่ะ ทำยังไงอะ
มืออย่าบังกล้อง
ปึ๊บ นี่ ทำยังไงอะ ทำไม่เป็นนะ ไปหาเคสกันเถอะค่ะทุกคน เคส เคส เฮ้ย คุณเพิ่งเริ่มต้นเจอศพโอ้โห ต้องมี impostor อยู่สองคนแน่เลยอะ ใคร ใครทำ ดูก่อน ดูก่อน ใครทำคะ
มือบังกล้องนะ
ใคร
ทางนี้
ทำเหรอคะ เฮ้ยต้องโหวตแล้ว skip แล้วกัน ไม่รู้ อืม ใช่แล้ว skip พวกเราไม่รู้ ร้องเพลงอะไรตอนนี้
อย่าไปบอกมัน
อ่ะ
ถ้าจะทำอะไรก็ทำ
อ่ะ
หนูก็พากย์เสียงเลย
เฮ้ย ไม่ใช่ impostor เด้อ เฮ้ย คือเราไม่ใช่ impostor แต่สามารถมุดท่อได้ อุ้ย ช่วยแล้ว ไม่ใช่ impostor
เห็นหน้าเจ้าของ
ไม่ใช่ impostor นะคะ เคสอยู่ไหนอะเคสภารกิจไปทำก่อนภารกิจแกกำลังจะหมดค่ะแกกำลังจะหมดว้ายเฮ้ย เฮ้ย ใคร ใครทำเปลือกไข่ฮะ เมื่อกี้ยังเออ อ่าอะไรนะ นายเป็นหรือ ฮะ ฮะ นายเป็นหรือ ไม่ก็ ปวดเลย โหวตเลยครับทุกคน เอ่อ ใครไม่มีใครโหวตหนูนะ โอเค หนูเป็นชาวดีไม่โดนโหวตไม่ใช่ impostor อู้ไม่ใช่ impostor ไปเลย ดูสิ มีศพใครบ้าง จะได้สแกนโอ้ไม่มีใครทำเลยเหรอ ต้องหาทำ อู้ไฟดับ วิใคร วิกล้ามากเลยอ่ะทุกคน ไฟ ไฟเราถึงดับเนี่ยใครทำไฟดับเนี่ย ไม่ไม่มีแล้ว โอ๊ย มีแค่ภารกิจเดียวนั่นแหละ ไม่มีใครทำหรอกยาก ทำยังไง เจ้าศพอยู่ไหนอ่ะ ต้องดู ต้องใช้หมก เมีย เอาเอาเอา โอ้ย หวิด โอ้โอ
อืม เออ
โอเค
เคเค
แน่นอน
เกิดมาได้ก็
ออกปุ๊บปั๊บ อ่ะเดี๋ยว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  ไม่เป็นอะไร หมดแล้ว
พูดดี
อ้า เก้า แปด สอง
ฮะ เปิดแล้ว เปิดแล้ว
ได้เป็นหมอ ไหมนะอยากเป็นหมอจังเลย ติ๊ด อืม ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ เอาอันนี้เอาอันนี้ เลย จะได้แล้วว้าว ต้องสวยแน่ๆเลยอะทุกคน ไปเลยไปเลย ไปสิจ๊ะเดี๋ยวฉันออกนะ เออ ไปเลยไปเลยไปเลยโอเค ไปเลยค่ะทุกคน ยังยังยัง ยังไหม
อืม
ได้ ได้ ได้เป็นเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมอืม
เดี๋ยว
อืมอืม
ทุกคนเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ปะ เห็นใช่ไหม เห็นไหม ทุกคนเห็นเหรอ มามาอยู่ด้วย นี่ มามาครับมาครับ อืม มาเลยไปกันทุกคน เฮ้ยใครตายอีกแล้ว มีพิรุธตลอดเลยอะทุกคน อืม มันมีพิรุธเอ้า ตายอีกแล้วเหรอ อืม ต้องเป็นเธอแน่เลย อุ้ย
จบคลิปแล้ว
อะไร ฉันก็ต้องโหวตนายสิ ฉันเป็นหมอนะ ทุกคนก็ต้องเชื่อหมอสิ ใช่ไหมล่ะ ตอนสามซี่ได้หลุดออก ไม่ใช่ impostor แล้วจะเป็นใคร อืม โหวตเล่นเล่นดีกว่า ลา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  นาย ไม่มีสิทธิ์ โหวตเล่นนะคะทุกคน ฉันโหวตเล่นตัวตัวอาละ อืม อย่ามาทำผิดร้ายแรงแอะแอะแอะ ฝากไว้ก่อนเถอะไม่เป็นไรฉันโหวตเล่น สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเป็นต่อ อี พี สองของพรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย ไหนอะ ใน
กดรูป